ทำไงล่ะอาจารย์อ่ะ
พระชาราชาปัญจแก้ว
มาชัยราชาบังการ
พระแม่ธรณีพระแม่พระศพ
น่ะ ครับ
แม่ธรณี
นี่คือขุนแผน
พระศพ
คุณคุณอยู่กับครูเสือนะขุนแผนส่องกระจกจัมโบ้นะ
อ่า ถูก
จัมโบ้จัมโบ้เก็บเก็บกันอาจารย์เก็บก่อนเออ
โบอ่า เป็นพระชาราชาปัญจแก้ว
ครับเชิญครับเชิญครับ
พระชัยคือใครหรือพระจักรพรรดิคือใครเป็นพุทธเจ้า
พระจักรพรรดิใช่พระพระชัยราชา
เป็นปรางทรมานชาวชมพูบดี
พระ พระชายชมพูดีอ๋ออันนี้คือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเองแต่ว่า
ใช่ ใช่ปัญจแก้วนานนี้เรียกกันภัย
อืม
กันภัยคุ้มครอง
ครับมีพวกพวกทรัพย์แม่อาจารย์ครับมีพวกทรัพย์แม่ทางด้านหลังเป็น
อ่า ปึ๊บ ฝั่งนี้คือโภคทรัพย์
โภคทรัพย์อ๋อ
เป็นพระศิวลีมีหัวใจวชิมว่านัชชานิติ
อ๋ออืม
และย่อว่าสชล
สชล
คืออะไรคือสมเด็จพระชาราชัยเสด็จเจ้า
อ่าพระชัยราชาธิราชเจ้า
มีสามงานหรือตีศูนย์อาวุธ
อ๋อครับนี่ฮะนี่
เห็นไหม อ่า อันนี้คือธรรมหากินเสน่ห์เมตตาด้านนี้คือกันภัยหาเจ้านาย
ถ้าเดินทางนะครับอาจารย์เอาด้านด้านหน้าออกเนาะ
ด้านนี้ไง คุ้มครองกันภัยได้สิบสองคน
หนึ่งองค์นะครับอาจารย์
ได้สิบสองคน
รถทัวร์นี่ต้องใส่ก็สองลูกนะสององค์นะ
เหมือนคนเนียงน้ำอ้อยไง
มี
เหมือนกัน
<laughs> หลวงพ่อเนียมนะแต่
อนุภาพน้อยกว่า
หลวงพ่อ
พอสะท้อนแค่มิลเดียว
หนึ่งมิลนะครับนี่คือครูเสือท่านได้เรียนรู้มากับหลวงพ่อพีนะ
ปรางเนี้ยปรางที่หายสับสูญ
ครับผม ปางเนี่ยอาจารย์ศูนย์ใช่ไหมครับนี่พิมพ์ที่สี่แล้วครับอาจารย์หรือที่อาจารย์บอกว่าเขามีสี่พิมพ์ปางจักรพรรดิ
ใช่ ใช่ ปรางจักรพรรดิ ที่มีเผยแพร่ก็มีหลวงพ่อดูวัดสแก
หลวงปู่ดูวัดสแกที่พูดไว้
แล้วก็มีพระชื่อจันเศษ
อาจารย์ครับอันนี้คือพิมพ์ใหญ่จัมโบ้ใช่ไหมครับเป็นเนื้ออะไรครับอาจารย์เนื้ออะไรครับ
จัมโบ้เอเลย
โดยส่วนใหญ่
เนื้อไม้มงคล
ไม้มงคลก็มีแต่เนื้อไม้มงคลนี่แหละไม่มีเนื้ออื่นเนาะ
อาถรรพ์ก็มี
อาถรรพ์ก็มีแต่
เก้าชนิด
อ๋อแต่นี่คือด้านหลังคือค้าขายโชคลาภเมตตา
ห้าม ห้ามให้การ
ห้ามยืมกันใช้อ๋อห้ามยืมกันใช้นี่ครูเสือบอกนี่คือพระ
ห้ามยิ้มใช้ ทางมัน พระปืนรถห้ามยิ้มใช้เมียด้วย ห้ามยิ้มใช้ใช้ไม่ได้
แต่มันไม่ดีนะพระปืนรถพระเครื่องเมียนะ
เมีย อ่ายิ้มไม่ได้
มีอยู่นะอ่าอันนี้คุณอยู่กับครูเสือนะฮะหมื่นยันอาถรรพ์ของเรานะครับตรุษจีนก่อนตรุษจีนหกแปดนะครับ
อ่าแห้ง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 
เอา